สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดโปงเบื้องหลังเหตุการณ์ที่เขย่าวงการธุรกิจและการเมืองกัมพูชา
สมเด็จฮุนเซน คนเดิมเพิ่มคือเดือดจัด ออกคำสั่งเด็ดขาดถอดยศออกญาของนักธุรกิจหญิงชื่อดัง เอิม สุพรรณฤทธิ์
ใช่ครับ ชื่อเธอฟังดูธรรมดา แต่เบื้องหลังไม่ธรรมดาเลย เพราะเธอคือคนมีตำแหน่ง มีเงิน มีคอนเน็กชันระดับชนชั้นนำ แต่กลับถูกล้มยศต่อหน้าสื่อทั่วประเทศ
ต้นเหตุมาจากคดีที่ฟังดูง่ายๆ ลักลอบนำเข้าสินค้าจากไทย
แต่สิ่งที่ทำให้ฮุนเซนถึงขั้นระเบิดอารมณ์คือ ของที่ซุกไว้นั่นมันไม่ใช่แค่ของเล็ก
ของทั้งหมดหนักกว่า 270 ตัน ทั้งลูกชิ้น น่องไก่ เครื่องในหมู ข้ามน้ำข้ามคลองมาจากฝั่งไทย ผ่านช่องลับที่เจ้าหน้าที่เพิ่งเปิดโปงได้
ถ้าเป็นรายย่อยทั่วไปคงแค่โดนปรับ แต่คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือออกญา
และในกัมพูชาออกญาไม่ใช่คำเล่นๆ เพราะมันคือบรรดาศักดิ์ที่มอบให้คนที่บริจาคเงินให้รัฐไม่น้อยกว่า 500,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 18 ล้านบาทไทย
พูดง่ายๆ คือเป็นคนที่ทั้งรวย ทั้งใกล้อำนาจ มีเกราะป้องกันทางสังคม และมักไม่มีใครกล้าจับต้อง
แต่ครั้งนี้ฮุนเซนลงมือเอง สั่งถอดยศทันที พร้อมประกาศกลางสื่อว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย เรียกได้ว่าเป็นฟ้าผ่ากลางวังก็ว่าได้
แล้วทำไมฮุนเซนถึงต้องเดือดขนาดนั้น คำตอบอยู่ที่จังหวะทางการเมืองตอนนี้พอดีเลยครับ
ช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากำลังตึง หลังเกิดกรณีภาพฮุนเซนถูกนำไปใช้เป็นเป้ายิงปืนในงานวัดไทย
จนเจ้าตัวโพสต์เดือดกลางเฟซบุ๊ก
จากนั้นก็ใช้จังหวะนี้ปลุกกระแสชาตินิยมเต็มกำลัง
โพสต์ยาวเรียกร้องให้คนกัมพูชาคว่ำบาตรสินค้าไทย แถมประกาศเลิกใช้เงินบาทอีกต่างหาก
และนี่แหละค่ะ การถอดยศซ้อสาวเขมร มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่มันคือสัญลักษณ์ทางการเมืองว่า ใครแตะของไทยในช่วงนี้เท่ากับทรยศชาติ
แต่นักวิเคราะห์มองอีกมุม นี่อาจเป็นแผนเบี่ยงกระแสจากเศรษฐกิจในประเทศที่กำลังซบหนัก
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจชะลอ โรงงานใหญ่ทยอยปิด คนตกงานเพียบ
ฮุนเซนเลยต้องสร้างศัตรูภายนอก เพื่อให้ประชาชนหันไปโกรธไทย แทนที่จะโกรธรัฐบาล
และอย่าลืมว่าการกวาดล้างสินค้าลับเข้าไทย ยังเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนใหญ่ที่ถือใบอนุญาตนำเข้าถูกกฎหมายอยู่ในมือ
ซึ่งทั้งหมดนั้นคือฐานอำนาจของตระกูลฮุน
พูดอีกแบบคือ คนธรรมดาลับของไทยโดนจับ แต่พอออกญาทำบ้าง ฮุนเซนต้องโชว์เดือดเพื่อให้ทุกคนกลัว
และมันก็ส่งสัญญาณชัดๆ ถึงชนชั้นนำทั้งประเทศว่า ไม่มีใครอยู่เหนือคำสั่งของตระกูลฮุน
ยิ่งตอนนี้คนในกัมพูชาเริ่มพูดกันว่า อำนาจของฮุนเซนเริ่มสั่นคลอน เพราะบางกลุ่มในประเทศเริ่มไม่กลัว และอาจรวมตัวกันต่อต้านได้
ดังนั้นการฟันซ้อสาวเขมรครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องหมูไก่ลูกชิ้น แต่มันคือการตัดไฟแต่ต้นลมก่อนมีใครลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจ
และอย่าลืมว่าเบื้องหลังยังโยงถึงสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ซึ่งยังคอยเคลื่อนไหวโจมตีรัฐบาลอยู่ตลอด
พูดได้เลยครับว่าฮุนเซนกำลังเล่นเกมสองชั้น ด้านหนึ่งปกป้องภาพลักษณ์ชาตินิยม อีกด้านปกป้องเก้าอี้ของตัวเองและลูกชายฮุนมาเน็ต
และสุดท้ายแล้วการถอดยศออกญาเอิมสุพรรณฤทธิ์จึงเป็นทั้งคำเตือนและโชว์พลังไปพร้อมกัน
ใครแตะสินค้าจากไทยถือว่าแตะไฟกลางสนาม
นี่แหละครับเกมอำนาจที่ซ่อนอยู่หลังเนื้อหมู 270 ตัน
ดูเหมือนเศรษฐกิจ แต่จริง ๆ แล้วคือการเมืองเพียว
และทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นในกัมพูชา ประเทศที่บอกว่าไม่ง้อไทย แต่กลับยังต้องพึ่งไทยทุกลมหายใจ
อย่ากระพริบตาครับ เพราะไฟชายแดนเพิ่งเริ่มติด แล้วมันอาจลามเร็วกว่าไฟป่าฤดูแล้ง
และหมาคาบข่าวก็ขอจบข่าวเดือดๆเพียงเท่านี้ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ